ถามมานะครับต้องรีบตอบนะครับแล้วตอนนี้เพื่อนๆก็โทรมาในสายด้วยนะครับเดี๋ยวขอตอบคำถามก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะรีบรับสาย เพื่อนๆโทรมาอย่าได้น้อยใจนะครับพญาครุฑ2517ที่คุณไอ้ถามมานะครับคุณไอ้ถามมาว่า2517นะครับราคาเท่าไหร่นะครับราคานะครับถ้าเป็นผ่านใช้นะครับสภาพเก็บมาไม่เรียบร้อยนะครับตีขายออกที่50 บาทนะครับแต่ถ้าถูกเก็บรักษากันมาอย่างดีนะครับไม่สึกมากไม่สกปรกมากนะครับก็ขายออกที่100นะครับส่วนที่มีผิวเดิมนะครับแวววาวนะครับเป็นผิวแวววาวที่ยังแบบไม่ผ่านการใช้งานนะครับผิวแวววาวก็ขายอยู่ที่300 บาทนะครับเขาเรียกว่าครุฑ UNC ผิวแวววาวนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ขอรับสายเพื่อนๆต่อเลยนะครับ สวัสดีครับอยู่ในรายการนะครับตอนนี้บันทึกเทป Facebook YouTube TikTok อยู่ครับคุยได้เลยครับพี่
อ๋อเพิ่มผมมีเหรียญสะสมเหรียญเก่าไว้เยอะครับพี่
อ๋อดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยฮะ แอด
ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสัก30-40เหรียญได้อยู่
ได้ครับผม add ไลน์เบอร์นี้มาเลยได้เลยไหมครับ
อ๋อแล้วผมจะส่งให้ดูส่งในไลน์ใช่ไหมครับ
ทางไลน์เบอร์นี้ครับใช่ครับ
คือส่งเป็นแผงได้เลยไหมหรือว่าส่งเป็นเหรียญครับ
พี่เขียนมาว่าเหรียญนี้มีสัก100เหรียญเหรียญนี้สมมุติว่าเหรียญนี้มี20เหรียญนี้มีพี่ถ่ายรูปเหรียญเดียวแล้วก็พี่ก็ถ่ายจำนวนเหรียญมาครับแล้วเขียนหนังสือ
อ๋อไม่อย่างนั้นไม่งั้นไม่งั้นคือผมเก็บมีทุกรุ่นแต่เหรียญ เหรียญละอัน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 เงี้ยครับ
อ๋อ
แต่มันเยอะอะครับมันคือ มีทั้งรัชกาลที่ห้ามีรัชกาลที่หกมีทั้งที่ปังกรมีทั้งพระพิฆเนศของรัชกาลที่ห้าอะไรเงี้ยครับ
อืม เอาเป็นพี่ถ่ายมาให้ตีดูก่อนละกัน ครับแต่ว่าหลักๆแล้วที่ตีซื้อมาขายไปเร็วๆก็จะมีเหรียญพญาครุฑที่ขายออกเหรียญละ50
ได้
บาทอย่างเงี้ยครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขายเร็วของที่ร้าน2517
เหรียญพญาครุฑ
สภาพ ผ่านใช้2517เหรียญ1 บาทอะตัวนี้ตีขายอยู่ที่50
ไม่มีเหรียญ1 บาทมีแต่เหรียญ10หมดเลยอ่ะ
อ๋อได้พี่ยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ติดูประมาณนึงก่อนนะครับแต่ว่าก็จะบอกว่าตัวไหนรับซื้อเลยตัวไหนรับฝากขายแล้วก็จะบอกราคาพี่ไว้เลยครับว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงอะครับ
มันมีที่เขาประมูลมันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันต้องถ่ายผสมไปด้วยไหม
ตัวสูงอะติไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนตัว ที่มัน25,730,000มันก็ขายยากอะพี่ ไอ้พวกตัวสูงมันขายยากไงไอ้พวกใบละล้านก็ขายยาก
อืม
มีใบละล้านติก็มีใบละ150,000ติก็มีแต่ว่ามันขายยากไงครับพี่
อ๋อครับ
มันสู้ไอ้ตัวที่ตีซื้อ5ขาย10ซื้อ15ขาย50อะไรอย่างงี้มันเร็วกว่าเยอะเลย
อ๋อได้ได้ได้
ครับยังไงถ่าย
แต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นเหรียญไง
ได้ยินดี
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นเหรียญ
ยินดีครับพี่ยินดีครับแต่ว่าถ้าเหมือนตัวสูงๆอ่ะพี่เอามาฝากขายในรายการได้อยู่ เอามาฝากขายในรายการได้อยู่ครับ
พี่แบบตัวสูงของพี่พี่เอาเป็นรุ่นไหนบ้างอะ
อ๋อเป็นฝากขายแล้วกันพี่ทำคลิปมาแล้วเดี๋ยวดีโฆษณาให้
อ๋อ
<laughs> ถ้าเป็นตัวสูงได้ครับพี่ยินดีมากๆได้ครับพี่ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
ได้ได้ได้ จะได้เป็นลูกค้ากัน
add ไลน์มานะครับ
ได้ได้ ได้ครับได้สวัสดี
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคนะครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ตอบและก็รับสายด้วยนะครับไม่ยิงนะครับร้านนี้นะครับรับสายทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากครับอย่าลืมนะครับศึก50สวยๆ100นะครับแล้วก็แววแววนะครับ300ครับ